พ่อจ๋าไปไม่บอกจูเมื่อวาน จูรอตั้งนานนะ อารมณ์ดีนะคะแม่แม่วันนี้โอ้ยอ้าวโอ้ยตีเข่าน้องแล้วเด้อพ่อจ๋าเออ พ่อจ๋ายายขี้เกียจจะพูด ปีโป้ก็ไม่ซื้อมาฝากหมี หมีรอกับน้องตั้งนานนุ่นอารวาสทั้งพี่ทั้งน้องทำไมพี่จูนุ่นเอาเอาเข้าไป หัวใจแตกสลาย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
นุ่น โมโหให้พ่อจ๋า พ่อจ๋าไปไม่บอกจูเมื่อวาน จูรอตั้งนานนะ นุ่น ดูใครแม่เกลี้ยวกราด พ่อไปแป๊บเดียวกลับมาสามสี่ทุ่มเลย สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์Family นะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ หมีมาแล้วหมีน้อยมาเร็ว นี่ นุ่นนุ่นนุ่นดูทำดูทำ ดูทำใส่พ่อจ๋าโอ้ยหัวใจแตกสลาย ของฝากก็ไม่มีให้หนู ปีโป้ก็ไม่ซื้อมาฝากหมี หมีรอกับน้องตั้งนานนุ่นอารวาสทั้งพี่ทั้งน้อง นุ่นอารมณ์เสียทั้งพี่ทั้งน้องพ่อจ๋าขอโทษเลย ขอโทษหมีเลยนะ นุ่น ออกจากบ้านมาอาละวาดทั้งพี่ทั้งน้องใครแม่ดู โอ้ยโอ้ย นุ่นพี่จูโมโหนะพ่อจ๋า พี่จูโมโหเนี่ยอ้าวอ้าว นุ่นนุ่น อ้าวอ้าวเอาเข้าไป อ้าวโอ้ยตีเข่าน้องแล้วเด้อพ่อจ๋าเออนี่ พ่อจ๋า ตีเข่าน้องแล้วนะฮึบนี่นี่ดูดูอึบอึบอ้าวอ้าว อ้าวโมโหแล้วพ่อ อ้าวฮึบ อ้าวอ้าว อารมณ์ดีนะคะแม่แม่วันนี้โอ้ย อารมณ์ดี วันนี้ไม่ได้อยู่กับแม่ธันวาแม่มีนานะคะแม่อยู่กับพี่ปุ๊กกับพี่ปุ้ยวันนี้ ส่วนต้นหนาวก็อยู่กับพี่ปุ๊กกับพี่ปุ้ยทั้งวันเลย ยายขี้เกียจจะพูด เอาเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป
ยาดอยาดอโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่งลงเว้ย
เอา พี่จู หนาวจัดการพี่จูแล้วพี่จูงอแงเนี่ย พี่จูงอแงปะจ๋า พี่จูชอบงอแง พี่จูเป็นสาวแล้วพี่จูยังงอแงอยู่โอ้ย มันอะไรมันอีลุงตุงนางขนาดนี้ลุง เอาแล้ว เอ๊ะกับพ่อจ๋าเร็ว ทำไมพี่จูดุนเอาเอาเข้าไป หัวใจแตกสลายพ่อจ๋าขอโทษจูเลย นนนนมีทำท่างอนเหมือนคนด้วยนะ แทบจะไม่ใช่ลูกช้างแล้วแทบจะเป็นลูกคนแล้วนะคะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนาวจับพี่จูให้พ่อจ๋า
จับจับเลย
หนาวจับพี่จูให้เอง โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย พี่ปุ๊กกับพี่ปุ้ยปวดหัวมากตอนนี้
นั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อน
อารมณ์ดีใครแม่ดู
นั่งลงก่อนเร็วนะเว้ย นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อน
ความสุขของต้นหนาว กับพี่จูนะคะไม่ได้อยู่กับแม่ก็อยู่ได้นะคะแม่ไม่ร้องหาแม่เลย <laughs> นุ่นนุ่นยิ่งอยู่กับพี่พี่โอ้ย โอ้ย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆใจเย็นก่อนเลย ใจเย็นๆเลยน้องเลยน้องเลย
พี่ปุ้ยเมื่อยมากวันนี้เลี้ยงเด็กน้อยสองคนเนี่ย พี่ปุ้ยบอกว่าเอาลูกลิงที่ไหนมาให้เลี้ยงพ่อจ๋า
โอ้ยอันนี้ลูกลิงไอ้
โอ้ยเอาลูกลิงมาให้พี่ปุ้ยเลี้ยง
ลพบุรีเด้อ
ลิงลพบุรีอุลังอุตังนะคะแม่นนนน นนนนหนาวนี้ก็ไม่ถามหาแม่มีนาเลย
เฮ้ย เฮ้ย อันนั่งลงไหม
นนนน
อันนั่งลงนั่งลง
แต่ละคนนะคะแม่
นั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
พ่อจ๋าดูข้างหลังเรียกร้องความสนใจพ่อจ๋า
โอ้ยโอ้ย
ข้างหลังเรียกร้องความสนใจอีกแล้ว จับไว้หนาวจับพี่จู จับพี่จูไว้เลย พี่จูจับไว้นะพ่อจ๋า
โอ้
เดี๋ยวพี่จูจะหนีเที่ยวอีก
ย จะไป
อะไรจะมีความสุขขนาดนี้นะคะแม่ช้างเด็กดู อารมณ์ดี สนุกนะคะแม่ดู
ไอ้ใช่พี่ไอ้พี่
ป้าจ๋าหลบนะนาวจะจับพี่จู
โอ้ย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 
พี่จูห้ามหนีออกจากบ้านนะ
โอ้ยอย่าดูด้วย
เอา เอา อีแอเร็ว ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะคะแม่เอาเอาเมื่อยก็แต่พี่ปุ้ยนี่แหละค่ะแม่แม่ พี่ปุ้ยได้แต่ยืนงงมอง พี่ปุ้ยบอกว่าเอาลิงที่ไหนมาให้เลี้ยงก็ไม่รู้ ป้าจ๋า อันนี้อุลังอุตังเหรอเนี่ย ดูดู
เด้อ เด้อ
นั่งลงเร็ว
โอ้ยเฮ้ย
เมื่อวานแม่บอกว่าให้ดูพี่จูหนาวไม่ดูพี่จูหรอกพ่อจ๋านี่
นะ
หนาว
ไปหาหานั่งลงเร็ว
หนาวนอนอย่างเดียว
นั่งลงสวย
เอ๊ะเร็ว
นั่งเลยสวยเร็ว้
โอ ยดูนั่งลงน้ำยังไงนั่งลงนั่น
นั่งเลย นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่นนั่น
นั่งลงไปแล้วนั่งลงนั่งลงสวย นั่งลงเลยไม่หนาวเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลงมาดิ
มีคนหน้าบูดอยู่ตรงนู้นนะคะแม่มีคนหน้าบูดพ่อจ๋า นุ่น
โอ้ย
โอ้ยหมี
โอ้
มีจะไปหน้าบูดอย่างนั้นไม่ได้หน้าบูดไม่สวยเลย
ย มีไม่บูดนะมีไม่
หมีบูดทุกวันเลยนะหมีนี่
เดี๋ยวสิอุ่นอยู่
นุ่น บูดทั้งวันเลยวันนี้นี่
โอ้ย
นั่งเป็นอึ่งอ่าง นั่งเป็นอึ่งอ่างอยู่นั่นแหละ นั่นนั่น หลุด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  ไปว่าเขาอึ่งอ่างเอ้า อึ่งอ่างไงเนี่ยเนี่ยถ้าอึ่งอ่างนั่งเนี่ยแหละอึ่งอ่างเลย อึ่งอ่างเลยจะเป็นนางแบบได้ยังไงเนี่ยดูพุง สมัยนี้เขานางแบบเขามีพุงเหรอลูกฮะ ทุกวันนี้นางแบบเขามีพุงเหรอคะ อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง เซลนะคะแม่เซล มาดูจะทำยังไงไปว่าเขาอึ่งอ่างนุ่นนุ่นอ้าวอึ่งอ่างจะขึ้นภูเขา เอาเอา เป็นแกเวียนแล้วเด้อวันนี้ อะ ไปหาพี่ปุ้ยพี่ปุ๊กต่อ พี่ปุ้ยพี่ปุ๊กหนูเหมือนอึ่งอ่างไหมพี่ปุ้ยบอกว่ายิ่งก็เหมือนเลย ไม่จริงหรอกไม่จริง นุ่น อึ่งอ่างอึ่งอ่างแก้มยุ้ยนี่
มาเร็ว
ไปขี่หลังน้องนะไม่ดูตัวเอง อยากขี่หลังน้องไม่ดูตัวเองเลยพี่จูดิ
นั่ง
เตี้ยน้อย
นั่ง
น้องจะสูงทันพี่จูแล้ว
น้องหน่อยเด้อ น้องหน่อยเด้อ
น้องน้อย น้องน้อยของพี่จู สนุกเลยนะคะ นน แต่ละวัน อารมณ์ดี พ่อเอาอีกแล้วพ่อขี่หลังน้องอีกแล้ว
ขี่หลังหน่อยแล้ว
น้องขี้แตกนะเนี่ย
โอ้ ขี่หลังหน่อย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บาทาให้น้องแล้วเด้อทีนี้เออ อ่ะเล่นไปเล่นมาทะเลาะกัน อ่ะขาหลังให้กันละ อ่ะ แม่แม่ดู พี่จูเอ้ย จะไปขี่น้องไม่ดูตัวเอง
โอ้ย
เล่นดินมามีเล่นดินมา
โอ้ยโอ้ย เบิ่งเจ้าแห้งแห้งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งยังไง เบิ่ง
<laughs>
เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย มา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 เฮ้ย
เผลอไม่ได้อะขี่น้องเลย
ดี ดี
เมื่อไหร่พี่จูจะง่วงเนี่ยฮะ
ดีละ
โอ้ยโอ้ย ง่วงแล้วยังลูก หลาง่วงวะลูก หลาง่วงแล้ว หลาจะไปหาแม่เหรอลูก
แม่ไป
ไปหม่ำมัมนมไปเข้าบ้านไป
หาแม่นุ่มย่ายก็มีกินนุ่มย่ายก็ได้
กินนมยายเหรอ
แก้ครับไปก่อน
อยากออกมาเล่นก็ออกมาแล้วนะคะแม่ตอนนี้ ออกจากบ้านเองเข้าบ้านเอง
ยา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 ย
ดีที่ไม่เหมือนพี่จูไม่ไม่เดินไปไหนเหมือนพี่จู
ายายา
โอ้ยหละง่วงอายเอซะลูกเอเอซะ โอ้ยให้ยายกล่อม ยายเอร้านหน่อย โอ้ย ยายเอโยกพี่จุยละ เอเร็ว โอ้ย นุ่นนุ่นยายหลานเขาโยกกันใครแม่ดูเอ็นดูน้องจูนะคะแม่จุ๊บปากน้องจู ส่วนหมีง่วง หมีง่วงครับ หาท่านอนนะนั่น หาท่านั่งหาท่านอน
ครับพ่อไปเลยเรื่องนี้ พ่อก็ต้องแยกเลย
จะนอนก็นอนดีๆลูก
ตอนนี้มันนี้
นอนตรงนี้แหละพี่จูจะได้ไม่นั่งทับ หาท่านอนก่อน
มานั่งจับพ่อ
โอ้ย
ก็ต้องแยกเดี๋ยว
ทางนู้นยังคึกคักอยู่นะคะแม่แม่ โอ้ยเอ๊เร็วลูกเอ๊เร็ว
อะไรไหม อะไร นอนได้คอมหลาน คอมหลานคอมหลาน คอมหลานเลย คอมหลานเนี่ยยัง
กอมหลาน
เอ
ตีปะจ๊ะ
อ คอมหลานเนี่ยยัง
หลานง่วงนอน พี่จูเมื่อไหร่จะง่วงพี่จูนี่พี่จูยังแบตเต็มนะคะแม่
โอ้
โอ้มาเล่นนอกบ้านเล่นกับพี่ป้าน้ายาย
ยเลย
เล่นกับพี่ๆสนุกจังเลยวันนี้นะคะแม่ส่วนแม่นากับแม่วาก็แต่งตัวอยู่ในบ้านชิลๆเลยวันนี้เอออย่างนั้นเลยลูก
มาเร็วมา
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
มาเร็ว มานั่งลง
โอ้
นั่งลง
ย
มานั่งดีๆ มานั่งดีๆ มานั่งดีๆนั่งดีๆ เออนั่งดีๆเออดีเออ ตาม จับตาม นั่งนอน เร็วๆถึงเวลานอนแล้ว ใครไม่นอนนี่ ดูอนุบาลช้างก่อน
หาท่านอนยากเหลือเกินหนุนหนุน
จำมาให้ดีโยโบเต้นี่เลยดิเอาออกเอ
เต้นเร็ว
โอ้ย เรา
โอ้ย
นี่นะ โอ้ย อ๋ออ๋อโอ้ยเอ อืออือโอ้ยเอ อ๋อนี่เอ โอ้ นี่นะ
ทางนู้นเขาโยกยาย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย
ยายปวดหัวกับหลานๆจะได้นอนจะได้นอนเวรไหมวันนี้
ถ้าใคร
แม่ดาว แม่ดาวฝากช่องก่อนเร็ว ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ช่องน้องจูเนียร์Family ค่ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะแม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับคลิปนี้ แม่ควานและป้าจ๋าและครอบครัวน้องจู ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเร็วคุณยายสุดสวย บ๊ายบาย
เอง